อิชิอิทำทันที ทีมชาติไทยต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นการสะท้อนถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นของผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาดูแลทีมฟุตบอลชาติไทย ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญในวงการฟุตบอลไทย การที่ผู้ฝึกสอนจากต่างประเทศสามารถเข้ามามีบทบาทอย่างรวดเร็วและชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการพัฒนาทีมชาติ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการวางแผนที่รอบคอบ การศึกษาแนวทางการเล่นและการปรับปรุงวินัยและโครงสร้างของทีมอย่างเป็นระบบ การเข้ามาของอิชิอิในฐานะผู้ฝึกสอนหลักถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่สร้างแรงกระเพื่อมในวงการฟุตบอลไทย ผู้คนเริ่มพูดถึงวิธีการฝึกสอนใหม่ๆ การปรับแนวทางการเล่น และการสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มข้นมากขึ้น การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับทีมชาติไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การมีสนามฝึกซ้อมหรือสภาพแวดล้อมที่ดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการสร้างบรรยากาศที่สมาชิกทุกคนมีความเคารพต่อเป้าหมาย มีวินัยมีความรับผิดชอบ และมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมต่อสู้ในทุกสถานการณ์ หนึ่งในแนวทางสำคัญที่อิชิอิได้นำมาใช้คือการปรับปรุงระบบการฝึกซ้อมและการจัดการทีมให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น การจัดตารางการฝึกซ้อมที่มีความเข้มข้น การใช้เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลการแข่งขัน และการติดตามสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาอย่างใกล้ชิด เป็นปัจจัยที่ทำให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากขึ้น ความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อมยังช่วยให้ผู้เล่นเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับรูปแบบการเล่นของทีมและแนวทางของผู้ฝึกสอน นอกจากนี้การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างวัฒนธรรมความเป็นหนึ่งเดียวในทีม การสร้างความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เล่นกับผู้ฝึกสอน และระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างทีมที่เข้มแข็ง อิชิอิได้เน้นการสร้างบรรยากาศที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นส่วนสำคัญของทีม ทุกการฝึกซ้อมทุกการแข่งขันทุกคำแนะนำมีความหมายและมีจุดประสงค์ร่วมกัน ความเป็นมืออาชีพไม่ได้จำกัดเพียงในสนามฝึกซ้อมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการบริหารจัดการด้านจิตวิทยา การสร้างแรงจูงใจการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และการให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจส่งผลต่อผลการแข่งขันอิชิอิเข้ามาสร้างระบบการฝึกซ้อมที่เน้นทั้งร่างกายและจิตใจของผู้เล่น ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างความแข็งแรง ความเร็ว ความคล่องตัว และความคิดเชิงกลยุทธ์ การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างความเข้าใจในเกมฟุตบอลระดับสูง ผู้เล่นไม่เพียงแต่ต้องมีทักษะด้านเทคนิค แต่ยังต้องเข้าใจการอ่านเกม การคาดการณ์การเคลื่อนที่ของคู่แข่ง การสร้างโอกาสในการโจมตีและการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ อิชิอิได้ให้ความสำคัญกับการสอนทักษะเหล่านี้อย่างเป็นระบบ ทำให้ผู้เล่นสามารถตัดสินใจอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในสนามการแข่งขัน อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการพัฒนานักเตะรุ่นใหม่และสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต การลงทุนในนักเตะเยาวชนการสรรหาผู้เล่นที่มีศักยภาพการฝึกฝนทักษะพื้นฐานและการให้โอกาสผู้เล่นหน้าใหม่ได้แสดงความสามารถ ถือเป็นการสร้างความต่อเนื่องและความยั่งยืนให้กับทีมชาติไทย อิชิอิไม่เพียงแต่เน้นผลการแข่งขันระยะสั้น แต่ยังมองถึงความยาวขององค์การสร้างทีมที่มีคุณภาพในระยะยาว ความสำเร็จของทีมชาติไทยไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากผู้ฝึกสอนเพียงคนเดียว การสนับสนุนจากสมาคมฟุตบอลไทยการมีระบบสโมสรที่เข้มแข็งและการมีประชาชนและแฟนบอลที่ให้กำลังใจ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ การทำให้ทีมชาติเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจของประเทศ ต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ยังรวมถึงการรักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพในทุกด้าน ตั้งแต่โภชนาการ การฟื้นฟูร่างกาย การจัดการเวลาพักผ่อน การฝึกซ้อมซ้ำซ้อน และการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การวางแผนเชิงกลยุทธ์ การวิเคราะห์คู่แข่ง การเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับต่างประเทศ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้เล่นมีความมั่นใจและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย นอกจากนี้อิชิอิยังเน้นการสร้างความคิดเชิงบวก การพัฒนาความอดทนและความมุ่งมั่น การสร้างจิตวิญญาณการแข่งขันที่สูง และการเรียนรู้จากความล้มเหลวเพื่อให้ผู้เล่นสามารถฟื้นตัวและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม การสร้างทีมที่มีคุณภาพไม่ใช่เพียงแค่การชนะในสนาม แต่ยังหมายถึงการสร้างบุคลิกภาพและความเป็นผู้นำในผู้เล่นแต่ละคน ความเข้มข้นในการฝึกซ้อม การปรับปรุงแนวทางการเล่น และการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในทีม ถือเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของทีมชาติไทย การสร้างความต่อเนื่องในด้านวินัยและการพัฒนาตนเอง ทำให้ผู้เล่นมีความเข้าใจในบทบาทของตนและบทบาทของทีม การเข้าใจว่าทีมชาติเป็นสัญลักษณ์ของประเทศและความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อแฟนบอล ทำให้ผู้เล่นเกิดความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ การฝึกซ้อมและการแข่งขันในระดับนานาชาติยังช่วยให้ผู้เล่นได้เรียนรู้มาตรฐานสากล การเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่มีคุณภาพสูง การเรียนรู้วิธีการปรับตัวและใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสม ทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสพัฒนาทักษะและความสามารถในการแข่งขันระดับโลก การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและต้องใช้เวลา ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากความพยายามการวางแผนและการทำงานอย่างเป็นระบบ การสนับสนุนจากแฟนบอลถือเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ การให้กำลังใจการแสดงความเชื่อมั่นในทีมชาติ และการมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศการแข่งขันที่สนุกสนานและอบอุ่น เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ การสร้างความภาคภูมิใจและความผูกพันระหว่างแฟนบอลกับทีมชาติ ทำให้ทีมชาติไทยมีความหมายมากกว่าแค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติและความสามัคคีของคนไทย ความสำเร็จของอิชิอิและทีมชาติไทยไม่ได้วัดเพียงจากผลการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังวัดจากความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง การพัฒนาผู้เล่น การสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่เป็นมืออาชีพ และการสร้างความเชื่อมั่นในทีม ความตั้งใจในการทำให้ทีมชาติเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและความจริงจังในการพัฒนาฟุตบอลไทย การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นกระบวนการที่ต้องมีการปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้จากความสำเร็จและความล้มเหลว การปรับกลยุทธ์การวางแผนเชิงลึกและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่น เป็นสิ่งที่ผู้ฝึกสอนต้องให้ความสำคัญ การที่ทีมชาติไทยมีโอกาสพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นผลจากความพยายามร่วมกันของผู้ฝึกสอน นักเตะสมาคมฟุตบอลและแฟนบอล อิชิอิได้แสดงให้เห็นว่าการสร้างทีมชาติไทยให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความสามารถในการเล่นฟุตบอล แต่ยังเป็นเรื่องของวินัยความมุ่งมั่นความรับผิดชอบ และการสร้างจิตวิญญาณการแข่งขันที่เข้มแข็ง การทำให้ทีมชาติเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ ต้องอาศัยการทำงานอย่างเป็นระบบและความร่วมมือจากทุกฝ่าย ด้วยแนวทางและวิธีการของอิชิอิทีมชาติไทยมีโอกาสสร้างมาตรฐานใหม่ในวงการฟุตบอล การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ทีมมีความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจและกลยุทธ์การลงทุนในนักเตะเยาวชนการฝึกซ้อมอย่างมีคุณภาพและการสนับสนุนจากแฟนบอลทำให้ทีมชาติไทยไม่เพียงแค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจของชาติ เมื่อมองไปข้างหน้าการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ยังต้องมีความต่อเนื่อง การเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการ การสร้างโอกาสให้นักเตะใหม่ได้แสดงความสามารถ การสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมความร่วมมือ และการพัฒนาความเป็นมืออาชีพในทุกด้าน จะช่วยให้ทีมชาติไทยสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้อย่างมั่นใจและยั่งยืน